ใหญ่ก็คือชนเผ่าเนี่ยครับ เริ่มถามแล้ว โอเคครับ รอบนี้เรามาเจออะไรนะครับ นกอินทรีนะครับ แรดตรงกลางนะครับ โอเค เริ่มแรกนะครับ เราก็ใบ คิงคองไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าท่ามันโหดนะครับ แล้วก็ตั้งรับนะครับ เสร็จแล้วก็ยก นกอินทรีมันไปก่อนนะครับ เพื่อมันไม่ให้ใบทีมเรานะครับ อ้าว คาวีนะครับ ติด อ้าว ของเขาก็คาวีเหมือนกันนะครับ คาวีเจอคาวีนะครับ อ่า เป็นใบคิงคองไว้ก่อนนะครับ โบบิดเขาได้เป่าครับ โอ้โห โอ้โห นี่ โอ้ย อ้าว โฟอิบิทนะครับ ได้เป่านะครับ แล้วก็ที่เหลือ ตั้งรับไว้ก่อนนะครับ โอ้ แรดไม่ตายนะครับ ถ้าแรดไม่ตายนี่เขากลางโล่อมตะนี่จะลำบากนะครับ อ้าวโฟบิดเป่าแรดตายนะครับ เคาน์เตอร์ไหม คิงคอง ล่วงไว้ นอก้อนนะครับ หมีครับ ไม่มีตัวกลางครับ หวดได้ นอก้อนก็เป่านะครับ ที่เหลือก็จิก แล้วก็เปิด ทะลุ เวนแล้วครับ แพะมาครับ ตอนนี้ ตัวสำรองเขาเป็นแพะนะครับ อุ้ย นอก้อนเราเป็นใบ หมดสิทธิ์จะใช้นะครับ หมีเรา หืม โอ้โห หิวโหดมากครับ ธาตุลมหิวลมนะครับ หมื่นกว่าครับ โอ้ย ค่าอินทรีย์ก่อนแล้วกันนะครับ ที่เหลือเสร็จแล้วเราก็เอา แพะเรามาฮิวบ้างนะครับ ปึ๊บ อินทรีย์เขาตายนะครับ มา เรียบร้อยครับน้องก้อนกัดรัวๆเลยนะครับ ไม่ต้องแล้วครับตอนนี้เพิ่มแท็กอย่างเดียวครับลุยเต็มขั้น โอ้เขาเอาคาวีเรายกแพะไปครับไม่สนครับเราเอานกจิกอย่างเดียวครับ ชนะนะครับ โอเค ก็โอเคครับก็ ต้องเหลืออีกสี่ตาก็พอแค่นี้ก่อนครับเพราะว่าตอนนี้ถึงช่วงเวลาลงกองกำลังแล้วนะครับก็ ผมต้องรีบไปเก็บเลเวลนะครับก็ สำหรับคลิปของ Arena นะครับคลิปนี้ก็ เป็นแนวทางแล้วกันนะครับให้เพื่อนๆนะครับดู นะครับเป็นแนวทางการศึกษาว่าควรปรับหรือ adapt ทีมของเพื่อนๆให้ให้เหมาะกับเพื่อนๆยังไงนะครับแต่สำหรับ ใครนะครับที่ยังไม่เคย เปิดไข่ตำนานนะครับวันที่สิบสี่หรือที่จะใกล้มาถึงเนี่ย ก็ เลือกนกก็ได้นะครับนกก็เป็นตัวที่ เปิด skill นะครับ ทีมด้านหลังนะครับเป็นตัวที่ดีนะครับแล้วก็แถมว่า มันฮิวให้เพื่อนได้ด้วยนะครับแล้วก็มันสามารถฟื้นชีวิต ได้นะครับ หนึ่งตานะครับแล้วก็แถมแถม ฟื้นชีวิตมาแล้วด้วยเนี่ยพลังก็จะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึงพลังโจมตีก็เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับก็เป็นทางเลือกนะครับให้เพื่อนๆเลือกใช้ทีม ใน Arena กันนะครับก็สำหรับผมนะครับก็งวดนี้ ก็คิดว่าน่าจะต้องไปปั้นคิงคองกับเขาบ้างแล้วล่ะเพราะดูมัน skill มันหูค่อนข้างโหดน่าดูเหมือนกันนะครับแล้วสำหรับ เพื่อนๆคนไหนนะครับก็มีตัวคิงคองที่ปั้นอยู่แล้วไปแล้วเป็นดาวที่สูงๆก็แนะนำผมมาหน่อยว่าผมจะปั้นน้ำดีนะครับหรือว่าจะเป็นไฟดีนะครับก็คอมเมนต์นะครับ ไว้ได้ที่ใต้คลิปนะครับก็สำหรับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับของเพื่อนๆนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกด subscribe ช่อง Channel ของผมนะครับก็ฝาก อ่า Snow Channel นะครับไว้ให้เป็นเพื่อนๆนะครับ เป็น เอาไว้ดูเป็นศึกษาเป็นแนวทางนะครับในการเล่นเกม Stone Age Begins นะครับก็เล่นเกมให้สนุกนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าก็จะมาเป็น ลุยอะไรหรือมีตัวอะไรมารีวิวก็ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม